อยากขายดีให้แต่งตัวแบบนี้ค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยไหนใครอยากขายดีแล้วบ้างไหนใครอยากขายดีแล้วแล้วก็อยากรู้ว่าจะต้องแต่งตัวยังไงถึงจะขายดีนะคะ มาแชร์คลิปนี้นะคะ เป็นค่าสอนนิดนึงเดี๋ยวฟิลิงจะสอนฟรีๆเลยนะคะโอเคไหนใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์ขอหนึ่งคอมเมนต์หน่อยเร็วว่า จะแต่งตัวยังไงนะคะ ให้แบบว่าขายได้ขายดีมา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 อ่ะอันนี้เป็น Live OBS ครั้งที่ 2 ของฟูลิงนะคะ แต่ว่าเท่าที่เช็คดูเนี่ย เน็ตยังกระตุกแบบอยู่เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูฟูลิงด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ครูฟูลิงหน่อยนะ มา มาโอเค ฟูลิงไลฟ์ OBS นะคะ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ อาจจะมีกระตุกบ้างนิดนึง แต่ว่าถ้าใครมาดูย้อนหลังใน YouTube ก็อาจจะแบบว่า smooth ขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะว่า ฟูลิงเพิ่งไปเรียนมาและอาจารย์ของฟูลิงก็คือแบบสอนเลยนะคะ บอกว่าให้ทำทันที ซึ่งสูตรที่ฟูลิงกำลังจะสอนต่อไปนี้คุณเองก็เหมือนกันนะคะ ต้องที่จะนำสูตรที่ฟูลิงสอนเนี่ยไปใช้ทำทันที โอเค ไหนใครพร้อมจะเรียนละ โอเค เดี๋ยวฟูลิงขอดูนิดนึงแล้วมีคนเข้ามาหรือยังฟูลิงจะเริ่มสอนแล้วโอเค ถ้าคุณอยากขายดีนะคะฟูลิงสอนเลยนะ เป็นเคล็ดลับเลยความสำคัญแล้วก็ความสำเร็จของฟูลิงด้วยนะคะ แล้วก็ใครหลาย ๆ คนเลยว่า ถ้าอยากจะขายดีเนี่ยให้แต่งตัวดีไว้ก่อนนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยว่าซึ่งเขาทำการทดลองเนาะไปหาอ่านได้ในหนังสือ How to Make People Do Stuff เนี่ยเขาบอกว่าเขาแบ่งการทดลองนะคะออกมาเป็น 2 รอบ รอบแรกเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแต่งตัวแบบธรรมดารอบที่ 2 ให้เจ้าหน้าที่แต่งตัวแบบว่าดูน่าภูมิฐานนะคะ แล้วก็แบบน่าเชื่อถือ แล้วก็เดินไปบอกคนว่าให้ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีแนวโน้มว่าการที่ ผู้เจ้าหน้าที่นะคะที่แต่งตัวดีกว่าเนี่ยหรือว่าคนที่แต่งตัวดีกว่าเวลาไปพูดเนี่ยเวลาบอกใครให้ทำตามสิ่งที่เขาร้องขอเดี๋ยวคนจะทำตามเยอะมากกว่านะคะมากกว่า 50%เลยตอนที่มากกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่แต่งตัวแบบธรรมดาทั่วๆไป ซึ่งหมายความว่ามันเป็นจิตวิทยานะคะ เป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์เลยว่าคนเนี่ยจะทำตามนะคะ หรือว่าเชื่อสิ่งที่คนพูดเนี่ยสำหรับคนที่แต่งตัวดีกว่านะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งขายของที่บ้านนะคะออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลย เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นออฟไลน์เนี่ยคุณต้องแต่งตัวดีไว้ก่อนเลยนะ เพราะเวลาเขาดูคลิปของคุณเนี่ยก่อนที่เขาจะมาฟังเนื้อหาใช่ไหมแล้วก็หัวข้อที่ฟลิงบอกหัวข้อต้องดึงดูดแต่ว่าการแต่งตัวเนี่ยมันก็ต้องหยุดนิ้วเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาคลิกเข้ามาเนี่ยกว่าเขาจะฟังเนื้อหาเต็มๆเนี่ยเหมือนคุณเข้ามาดูคลิปนี้ของฟูลิงเพราะอะไร เพราะฟูลิงแต่งตัวแบบว่าล่อตามากด้วยสีนะคะ จริงๆ คุณไม่จำเป็นจะต้องแต่งสีเหมือนฟูลิงก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะขอไว้ก่อนเลยว่าต้องแต่งหน้าสวยทำผมเห็นไหมไปดูคลิปย้อนหลังของครูฟูลิงได้เลยนะ ไม่มีคลิปไหนที่ฟูลิงออกมาแบบว่าโทรมเลย ยกเว้นคลิปที่สอนแต่งหน้าจะมีbefore makeup นิดนึง เพราะว่าอันนั้นฟูลิงอยากจะให้เห็นผลลัพธ์ว่าก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วหลังแต่งหน้ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่าไปดูคลิปได้เลยไม่มีคลิปไหนที่ครูฟูลิงหลุดเลย แล้วก็ฟูลิงชอบที่จะแต่งตัวสวยๆด้วยนะคะ เป็นการ motivation ตัวเองว่าเออยิ่งออกมายิ่งสวยยิ่งออกมายิ่งสวยเนาะเพราะว่าเวลาคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเวลา เห็นคนที่พูดอยู่ในกล้องเนี่ยเหมือนถ้าเราสวยถ้าเราดูดีเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเราเป็นดาราเหมือนเราเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วเวลาเราร้องขอให้เขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำง่ายๆสบายๆนะยกตัวอย่างของฟิวลิ่งนะเวลาฟิวลิ่งออกกล้องเนี่ยไปดูคลิปย้อนหลังของฟิวลิ่งได้เลยฟิวลิ่งจะแต่งตัวดีตลอดแล้วฟิวลิ่งก็จะขอให้ นักเรียนทางบ้านผู้ชมนะคะติดตามฟิวลิ่งคนใหม่ๆนะฟิวลิ่งก็จะบอกเขาไปเลย ask เขาไปเลยว่าถ้าเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยให้กดติดตามฟิวลิ่งเลยซึ่งส่วนใหญ่เขาก็กดติดตามนะเพราะเขาเห็นฟิวลิ่งแต่งตัวดีดูดีแล้วก็ความรู้ที่ฟิวลิ่งมอบให้เนี่ยเป็นความรู้ที่มีประโยชน์สำหรับเขามากๆเลยนะโอเคเทคนิคอีกนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเมื่อกี้บอกแค่ผู้หญิงใช่ไหมจริงๆอะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้อง touch up นิดนึงนะผู้ชายที่ดูดีกว่าคนทั่วไปมีแนวโน้มที่จะสอนนะคะแล้วเวลาสอนเนี่ยคนก็มักจะเชื่อเนาะอีกนิดนึงว่าทำไมฟิวลิ่งบอกว่าให้ออกมาทำคลิปสอนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์แล้วใช่ไหม CEO Video Marketing อย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วว่าการที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยออกมาสอนออกมาให้ความรู้นะเป็นเทรนด์ที่กำลังฮิตแล้วก็ลูกค้าผู้ชมเนี่ยเชื่อมากกว่าการจ้างอินฟลูเอนเซอร์อีกนะคะฟิวลิ่งมาจากโลกของอินฟลูเอนเซอร์ฟิวลิ่งกล้ายืนยันแล้วก็การันตีเลยนะว่าบางคนเนี่ยบาง สินค้าเนี่ย คนเริ่มรู้แล้วว่าไม่ได้ใช้เองเนาะแต่ว่าสินค้าที่ฟิวลิ่งใช้เดี๋ยวนี้นะหลังจากที่ฟิวลิ่งเรียนแล้วฟิวลิ่งสอนเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ฟิวลิ่งอินนะคะแล้วใช้เองจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะมีคนมาขอซื้อนะคะโดยที่ฟิวลิ่งไม่ต้องสต็อกเลยเห็นไหมเห็นประโยชน์ไหมแล้วก็ฟิวลิ่งลองทดลองดูนะพอลองอ่านเนี่ยการแต่งตัวมีผลต่อ ฐานลูกค้าฐานอายุของคนดูนะคะหรือว่าฐานลูกค้าฟิวลิ่งทดลองโดยการแต่งตัวสมัยก่อนฟิวลิ่งก็จะแต่งตัวให้ดูวัยรุ่นนะคะซึ่งกลุ่มคนดูหรือว่ากลุ่มผู้ติดตามกลุ่มแฟนคลับฟิวลิ่งลูกค้าฟิวลิ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่อายุเท่ากันกับฟิวลิ่งนะคะหรือว่าน้อยกว่าแล้วฟิวลิ่งก็ทดลองนะคะทำคลิปที่พูดเรื่องคล้ายๆกันนะแต่งตัวที่ดูภูมิฐานขึ้นดูผู้ใหญ่ขึ้นกลับกลายเป็นว่าฐานลูกค้าของฟิวลิ่งนะขยับขึ้นมาเป็นฐานลูกค้าที่มีอายุสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าของฟิวลิ่งได้ง่ายขึ้นอันนี้คุณก็ต้องดีไซน์เอานะคะว่ากลุ่มลูกค้าของคุณกลุ่มแฟนคลับของคุณเนี่ยจะเป็นฐานไหนแล้วก็เลือกแต่งตัวนะเขาบอกเลยให้แต่งตัวที่เหมือนกลุ่มลูกค้าหรือเหมือนคนที่คุณเนี่ยอยากจะขอร้องให้เขาทำอะไรก็ตามนะคะหรือว่าถ้าคุณมาแนว expert เนาะก็แต่งตัวให้ดูดีดูน่าเชื่อถือดูภูมิฐานถ้าไปดูคลิปที่ฟิวลิ่งสอนเกี่ยวกับ contact lens เนี่ยฟิวลิ่งก็จะแต่งตัวให้ดูน่าเชื่อถือก็จะคุมโทนนิดนึงจะแต่งตัวสีขาวนะคะแล้วก็แต่เนื้อหาความรู้ของฟิวลิ่งคือแบบเป๊ะนะเพราะฟิวลิ่งอ่านงานวิจัยเวลาจะมาสอนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางเกี่ยวกับการแต่งหน้าหรือว่าคลิปที่สอนอย่างอื่นเนาะง่ายๆเรื่องความรักก็จะแต่งตัวที่ลำลองขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ชมกลุ่มแฟนคลับนะคะให้ได้ง่ายๆแล้วให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นพวกเดียวกับเราเนาะแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเทคนิคเลยให้แต่งตัวแบบที่ผู้ชายในประเทศไทยเขาไม่แต่งกันนะซึ่ง ฟิวลิ่งเองก็ชอบนะชอบแต่งตัวให้ดูหนาวอยู่หนาวๆตลอดเวลาเพราะว่าเวลาแต่งตัวหนาวๆเนี่ยมันจะดูเหมือนเราแบบว่า อยู่ต่างประเทศจริงๆเราอยู่ประเทศไทยนั่นแหละแล้วก็เวลาพูดอะไรเนี่ยก็จะมีคนค่อนข้างที่จะอยากฟังนะคะแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราพูดแต่จริงความรู้ที่นำมาให้เนี่ยมันต้องเป็นข้อมูลที่ trial and error มาแล้วทดลองทำแล้วแล้วก็จริงนะซึ่งส่วนใหญ่เวลาฟิลิงมาพูดเดี๋ยวฟิลิงก็จะหาข้อมูลงานวิจัยอะไรเงี้ยมารับรองด้วยนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะการขายของที่เป็นออฟไลน์อ่ะตัวอย่างก็เป็นจากคุณยายของฟิลิงเลยคุณยายฟิลิงจะแต่งตัวสวยตลอดเวลาจะทำเล็บอะคริลิกตลอดเวลาแต่งหน้าทุกวันนะคะจนวันแบบตอนที่เขาอายุเยอะๆตอนที่เขาแบบก่อนที่จะเสียชีวิตเขาก็ยังแต่งตัวสวยอยู่นะคะแล้วก็คนก็จะชอบแบบแอบแซวคุณยายเนาะว่าคุณยายแบบแต่งตัวเยอะพรมน้ำหอมฉีดน้ำหอมคุณยายสระผมตีกระบังทุกวันนะคะเล็บนี่อะคริลิกขนตาปลอมติดทุกวันคิ้วนี่6มิติปากสีแดงทุกวันนะคะแล้วก็เวลาที่คนแซวคุณยายคุณยายก็จะกระซิบบอกฟิลลิ่งว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยต้องแต่งตัวสวยๆนะคะแต่งตัวหอมๆนะคะซึ่งคุณยายไม่ได้แบบขายของมากเลยนะนั่งเฉยๆนั่งเก็บเงินก็จะมีลูกค้าเนี่ยมานั่งคุยกับแกอยู่ตลอดเวลาเพราะแกแบบเป็นคนที่แบบน่าคุยด้วยเพราะแกแต่งตัวสวยเห็นไหมทริคนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งขายของที่บ้านหรือว่าขายของออนไลน์เลยแต่ว่าเวลา ฟิลลิ่งสอนเนี่ยฟิลลิ่งจะเน้นให้คุณ ทำคลิปขายของออนไลน์นะคะซึ่งอย่างที่บอกเลยเห็นไหมวันนี้ฟิลลิ่งก็แต่งตัวสีแดงนะเพราะ trick เนี่ยการที่เราแต่งตัวล่อตาเขานิดนึงด้วยสีแดงๆเนี่ยมันจะแบบว่า ดึงดูดแล้วก็มันจะหยุดนิ้วเขามากๆเลยจริงๆปกติโทนสีเนี่ยในชีวิตจริงฟิลลิ่งไม่แต่งเลยนะคะแต่ช่วงนี้ฟิลลิ่งจะมีเสื้อสีแดงสีน้ำเงินเยอะมากๆเลยเพื่อที่จะเอามาทำคลิปโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าอยากพูด แนว expert แล้วดูน่าเชื่อถือแนวกูรูนะคะถ้าคุณแบบว่าเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะแนะนำให้ใส่เสื้อแบบเสริมไหล่นิดนึงอย่างตัวนี้จริงๆมันไม่มีเสริมไหล่นะฟิลลิ่งก็เสริมเอาเพราะที่เวลาพูดเดี๋ยวมันจะได้ดูน่าฟังเนาะแล้วก็หน้าผมก็ให้เป๊ะให้สวยปังนิดนึงนะวันนี้ฟิลลิ่งก็ได้หน้าผมมาก็เลยมาทำคลิปมาทำไลฟ์นะคะเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยดูเห็นฟิลลิ่งสวยๆใช่ป่ะเห็นฟิลลิ่งสวยๆแล้วก็ได้ความรู้ฟรีๆดีๆไปด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครแต่งหน้าไม่เป็นเพจ KRUFEELING นะถ้าคุณดูอยู่ใน Facebook เนาะก็จะมีสอนแต่งหน้าด้วยคุณสามารถที่จะกดติดตามแล้วก็เช็คให้ชัวร์ได้กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีสอนทั้งสุขภาพตานะคะคอนแทคเลนส์แล้วก็เริ่มที่จะมีสอนนะคะการตลาดออนไลน์ด้วยการทำวิดีโอว่าฟิลลิ่งเนี่ยเชี่ยวชาญแล้วก็ทำมาตลอดนะคะแล้วก็ศึกษาเคล็ดลับใหม่ๆอยู่เสมอเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็ ขายสินค้าตัวเองด้วยแหละ ซึ่ง ฟิลลิ่งบอกคุณนะว่าเวลาทำใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งรีบขายของมากให้เน้นที่จะให้ความรู้กับคนไปก่อนเหมือนฟิลลิ่งใช่ไหมบางคนยังไม่รู้แล้วฟิลลิ่งขายอะไรนะแต่หยุดดูคลิปฟิลลิ่งแล้วก็ฟังสิ่งดีๆที่ฟิลลิ่งสอนให้นะฟิลลิ่งก็เต็มที่มากๆเลยไม่ว่าจะอยู่หน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องนะเพราะว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพตาเนี่ยมันก็ต้อง ศึกษาข้อมูลอย่างมาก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 อย่างละเอียดแล้วก็ก่อนที่จะมาพูดนะคะซึ่งเคล็ดลับในคลิปนี้ฟิลลิ่งก็ใช้แล้วก็ได้ทดลองจริงๆแล้วฟิลลิ่งก็แบบตื่นเต้นอยากมาสอนมากอย่างไลฟ์นี้เนี่ยถ้าสังเกตเพจนี้เป็นการเพจนี้น่าจะไลฟ์ครั้งแรกเนาะซึ่ง ฟิวลิ่งก็ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรจริงๆก็ตื่นเต้นเวลาไลฟ์นะเพราะไม่เคยไลฟ์ผ่านOBS มาก่อนนะแต่ว่าเวลานักเรียนคนไหนเวลาจะทำอะไรเนี่ยเวลารู้สึกตื่นเต้นหรือว่าไม่กล้าทำฟิวลิ่งแนะนำให้ทำทันทีเหมือนที่ฟิวลิ่งทำใช่ไหม ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมแต่ฟิวลิ่ง enjoy นะสนุกไม่ได้รู้สึกว่าถูกบังคับนะคะแล้วก็นี่มันเป็นเคล็ดลับเลยนะคะแล้วก็เวลาเราสมมติวันนี้เรายังรู้สึกว่าเราแต่งตัวไม่ดีเราก็มานั่งดูย้อนคลิปของตัวเองเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาปรับปรุงตัวอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับแล้วก็เป็น trick ดีๆอีกเหมือนกันค่ะโอเคครูสอนไลฟ์แป๊บเดียวเองอ่ะไหนใครแบบอยากเรียนอะไรอีกไหมเดี๋ยวฟิวลิ่งดู เน็ตมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะเพราะว่าฟิวลิ่งพยายามเซตอยู่ระหว่างกล้องตัวใหญ่กับ OBS นะคะซึ่งถ้าดูไลฟ์ถ้าดูวิดีโอแบบหลังจากนี้มันจะเห็นชัดกว่านี้นะเดี๋ยวฟิวลิ่งจะแปะคลิปที่หลังจากไลฟ์ไว้ด้วยเผื่อใครมาดูย้อนหลังทำสวยๆไว้ให้ดูนะคะแต่ถ้าใครดูไลฟ์มันรู้สึกว่ามันตะกุกตะกักโอเคไม่เป็นไรนะคะโอเคใครที่อยากจะติดตามข้อมูลดีๆก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดติดตามนะคะที่เพจKRUFEELINGแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะสูตรที่ฟิวลิ่งสอนในวันนี้นะคะฟิวลิ่งจะ สอนเต็มๆเน้นๆนะคะรวมไปถึงเทคนิคการพูดยังไงเทคนิคการจัดไฟยังไงหรือว่าแต่งหน้ายังไงเล็กๆน้อยๆเป็น trick นะคะให้กับลูกศิษย์หรือว่านักเรียนของฟิวลิ่งนะคะที่จะมาเรียน private coaching กับฟิวลิ่งในวันที่ 26 นี้นะคะถ้าใครสนใจก็พิมพ์ CF มาได้เลยราคาตอนนี้อยู่ที่ 45,000 บาทราคาพิเศษเฉพาะเดือนนี้นะคะพิมพ์ CF 45000 มาได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่ CF แล้วโอนเงินแล้วอย่าลืมนะคะรีบแจ้งสิทธิ์มาเลยเพราะฟิวลิ่งให้สิทธิ์เฉพาะคนที่แจ้งสิทธิ์ก่อนเท่านั้นนะคะแล้วก็ฟิวลิ่งขอเลือกนักเรียนนิดนึงนะคะฟิวลิ่งอยากได้คนที่เขารู้สึกว่าเขามีปัญหาจริงๆแล้วก็อยากจะแก้ไขนะคะในการมาทำวิดีโอนะคะ marketing ออนไลน์แบบนี้หรือว่าใครที่ไม่เคยทำเลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่จำกัดอายุนะว่าคุณจะต้องเป็นคนสมัยใหม่ซึ่งไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถที่จะกระโดดมาทำออนไลน์ได้นะคะด้วยการทำ CEO วิดีโอ marketing ซึ่งฟิวลิ่งเปิดสอนนะชื่อภาษาไทยคือซูเปอร์สตาร์หน้ากล้องนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาออกกล้องฟิวลิ่งอยากให้คุณเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นดาราเวลาใครแบบว่าเลื่อนผ่านเนี่ยก็จะต้องหยุดดูคุณหยุดฟังสาระหยุดฟังความรู้ที่คุณให้และทุกคนก็จะรักคุณหลงรักคุณว่าคุณมอบสิ่งดีๆให้กับเขาใช่ไหมแล้วก็สินค้าที่คุณมีอยู่เนี่ยก็จะขายออกง่ายๆสบายๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะแทบจะไม่ต้องถือเลยนี่คือวิธีการทำการตลาดออนไลน์แบบวิดีโอในสไตล์ครูฟิวลิ่งนะถ้าใครสนใจก็ CF มาเลย 45,000 ราคาพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นแล้วก็รับนักเรียนคนเดียวเท่านั้นนะคะวันที่ 26 นี้สอนตัวต่อตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี test โควิดกันก่อนนะก่อนที่จะมาเรียนไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลยค่ะโอเคเห็นไหมคลิปนี้คุณหยุดดูฟิวลิ่งเพราะอะไรเพราะว่าชุดสีแดงหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็หน้าสวยๆของฟิวลิ่งด้วยเอ๊ะคนนี้เป็นใครเขาเป็นดาราหรือเปล่า ถ้าใครเห็นฟิวลิ่งตามโฆษณาอะไรก็แท็กมาได้นะก็ครูฟิวลิ่งแบบมีผลงานโฆษณาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วแต่ใครแบบ จะมาอ้อนวอนร้องขอให้ไปนะก็เลือกงานนิดนึงเอาที่แบบง่ายๆสบายๆอยู่ใกล้บ้านไม่ได้แบบไปทุกข์ทรมานในการเล่นมากนักนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้สนุกแล้วก็อินกับการสอนแล้วก็มอบความรู้ที่เราได้เรียนมาและทำมาแล้วจริงๆนะแบบเต็มๆแล้วอยากจะสอนอีกเนี่ยอยากจะช่วยคนอีกนะคะ แต่ว่าใครสนใจก็ CF มาละกัน แล้วก็แต่ว่าถ้าติดตามเพจเนี่ยก็ได้เรียนฟรีๆดีๆแบบนี้นะคะ ที่ฟิงจะเอามาแบ่งสอนบ้างนิดๆหน่อยๆนะโอเคสำหรับวันนี้ไลฟ์แรกเดี๋ยวจะกลับไปดูตัวเองย้อนหลังนะโอเคสำหรับวันนี้ครูฟิวลิ่งต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย